บแหม่ มึนแหม่ พวกมึงจะมีแต่ซุ่มมึนเด่น เงี้ยสร้างไว้หลังละล้านหลัง18 แสน9 แสนก็พากันนอนแล้วไม่เกียกตมอยู่
คันแม่นกูเด้อ
นี่ยัง
ฝนตกจังสี่นอนสี่กันก็ผัวอย่างเงี้ย
นั่นก็ของแม่นแหละเนาะ
อากาศดีกันเนาะเนาะ
เด้อ
แต่ว่าก็ดีคือกันละพี่น้องมาหลายๆเป็นกำลังใจหมอลำใจเกินร้อย
เออ
หมอลำนี่ใจเกินร้อยแต่พี่น้องแฟนคลับนี่ใจเกินล้าน
เพราะนั่นติ
ปรบมือสวดๆให้เจ้าของเนี่ยพี่น้อง โอ้ย โคตรอีหลี ฝนนี่ก็ได้
ตี
โอ้ย
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลาย ซึ่งผู้ให้ต้องมาตากฝน ให้สิถือเลขมือขอเสียงได้แล้ว ฝันเอา
เอาแต่คือว่าจังสัน
เอาเบิ่งหมอลำแล้วก็ไปนอนฝันแหม มึงมันสิมีเวลาได้ฝันบ่เหรอเฮ้อ
บ่มีเวลาฝันดอกจังไรก็เมาเบียร์เมาเหล้าเกียร์ขี้ตมอยู่นี่หรอกก็บ่ไปไหน
เอาสันสิมาบุญบั้งไฟติเนาะ
หมองเบิดเกียกตมหมอง
เอาอีตรง
แม่นหยัง
กรมราใสคือบ่มีกระเทยสิเด้
มึงบ่หูจากฟาร์มมันตีสันดาน
มันทันออกซื่อ
ฟาร์มกระเทยคักๆแล้วนี่แถวกาฬสินธุ์นี่
บ่แม่นมันย่านฝนมันต้องออกมาสิ
ย่านสตรี
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
กูพ้อกลุ่มหนึ่งหมุนอยู่ไปมุมป่าไผ่เนี่ยนะ
เอาเฮ็ดหยังอยู่หั่น
มุมไปซอกเคียงสมางแต่งหน้า มันสิพากันแต่งหน้ามาใส่ฝน
เอาสิบ่เปียเอเล่อยู่ติ
ลอยลงเลย
ก็จ้างมาแกจุ่มนึงก็บ่ทันเข้ามาได้ตรง
หลายพุ่นอยู่ข้างนอกพูนเดี๋ยวนี้อยู่ข้างนอกนี่หกรถทัวร์กูไปเบิ่งแล้วกูไปสำรวจเบิ่งแล้ว
เพิ่นสิมาเบิ่งหมอลำ
เขาสิไปกรุงเทพฯ อีสันดาน
เอาว่าแม่นเพิ่นสิมาเบิ่งหมอลำบ่แม่นบ่
ว้าขึ้นมาเบิ่งอย่างฝนตกห้ามข้อพันนี่เนาะหาเบ้าเอาพี่น้อง มื้อนี้มีบัตรฟรีเลยผู้ใดอยากได้บัตรฟรีขอเสียงได้แล้วซุมอยู่ทางนอกพุ่นแหม
เฮ็ดจังได๋จังสิได้บัตรฟรี
ยามใดจะได้บัตรฟรี
มื้ออื่นเช้าพุ่นแล้วเนาะ
ไอ้มื้อเช้าสิบ่ให้บัตรฟรีหาจะแตกอย่างมึงจ้างมาไปทั่วแท้
มึงฮู้จักว่าพี่น้องมาหลายๆ เขาเจ้ามาถามเบิ่งหยังนี่
มาเบิ่งเฮานี่ล่ะ
บ่แม่น
แม่นหยังสัก
เขาเจ้าถามมาเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอยเด้ ฝนตกมาได้กับบืนลมบืนตายมา
เอามีอยู่ติ
มี
เสร็จแล้วแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยขอเสียงหน่อยจ้า
นั่นเสียกูว่าบัดนี้
อยู่ไสน้องเพชรน้องพลอย
นี่น้องเพชรนี่น้องพลอย
ว้า
เบิ่งเอา
อีห่ามึง มึงกับปูนบ่แม่นเพชรกับพลอย
แม่นหยัง
ปอบกับเป่า
มึงก็พูดเกินไปเนาะ
โพดโพ